โอเคครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับเกม Zelda Tears of the Kingdom เอ่อวันนี้เราจะมาบอกเทคนิคการปั๊มหัวใจสำรองครับ ก็คือหัวใจสีเหลืองนะครับ เป็นไงไปดูกันโอเคขั้นแรกให้วาร์ปจากตรงนี้ บินขึ้นไปก่อนนี้นะครับ ให้เราบินมาลงมาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้แท่นโดดไปนะครับ จากนั้นให้เก็บผลไม้นี้นะครับ อันนี้คือของที่เราจะไปปั๊มกันนะครับ จากนั้นวาร์ปมาตรงที่สกายวิวที่นี่นะครับ จากนั้นบินขึ้นมาแล้วก็มาตรงนี้นะครับโทบิโอคองโอชัตสึจากนั้นให้เดินตามผมมาเลยนะครับ แล้วให้มาอยู่ตรงที่พิกัด หนึ่งศูนย์สองศูนย์ กันนะครับ แล้วหันหน้าเข้าทางที่เราเข้ามานะครับ จากนั้นใช้ธนูไลเนลโบฟิลกับผลไม้นะครับ แล้วยิงออกไป แต่รอบจะได้ครั้งละสามผลไม้นะครับ เพราะว่ามันอ้วน <laughs> จากนี้ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจกันนะครับ พอได้เท่าที่ต้องการก็ให้นำมาทำอาหารนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ครั้งละห้าลูกขึ้นไปนะครับ อาหารนี้ก็จะบวกเลือดให้เต็ม แล้วก็จะบวกเลือดสำรองอีก ยี่สิบห้า ดวงนะครับ เอาไว้ใช้กันได้จุใจกันเลยทีเดียว โอเคครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย